อานิสงส์แห่งอานาปานสตินี้ท่านจึงบอกว่ามีเจ็ดประการ หนึ่งจะบรรลุ สัมผัส อรหัตผลในชาตินี้ สองถ้าชาตินี้เป็นไปไม่ได้จะ บรรลุอรหัตผลเมื่อจวนจะสิ้นใจ หรือสิ้นไปพร้อมกันกับตายนั่น ชีวิตะสมะสีสี นี่ไปสองแล้วอีกห้าอัน ถ้าเป็นไปไม่ได้จะ เข้าถึงอนาคามีห้าอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะไปเกิดในสุทธาวาสห้าและจะดับที่นั่น นี่ทำให้ดีนะอานาปานสติมีสติในลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ยไม่ต้องอยากมีฤทธิ์มีเดชอะไรดอก เวลานอนทุกวัน เฮสุนอนคือควายนอนขี้ตมไหลยางตามตามลงน้ำนอนต่อ นอนคักๆแล้วก็เบิ่งบ่เห็นมื้อนี้ก็เบิ่งมื้ออื่น มื้ออื่นสิได้นอนอีกเบิ่งอีก แล้วมันจะมีพิเศษอยู่อันหนึ่ง บอกไว้เป็นในๆ แต่จะเป็นหลงเพลินกับมัน บางคนบางคน เมื่อดูจ้องดูลมหายใจจัดๆเข้านี่จะไม่หลับ แต่พอเวลาจะหลับจะหลับตื่นขึ้นมาตัวตัวสติที่มันมันมีอยู่มันเห็น สักพักหนึ่งเห็นมันหลุดตับเข้าไปแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกอู้นี่ดิเห็นอยู่หลับเนี่ย วันแรกอาจจะไม่หลับเลยถ้ามันเห็นทันกันไปกันมาหลุดเข้าหลุดออกตัวตื่น แต่ให้นี่วันหลังนานๆเข้าเนี่ย ดูไปดูไปมันจะอ่อนตัวลงลมหายใจละเอียดลงละเอียดลง จนจะหลับ สติคุมอยู่ สมาธิบ่มอยู่ร่ำอยู่ เกิดขันธ์ ขันธ์ห้าของเราเนี่ยมันมีขันธ์นอกขันธ์ในขันธ์หยาบขันธ์ละเอียด ขันธ์ตัวมันละเอียด มันคิดอะไรขึ้นมานะมันละเอียดเกินขันธ์ในเท่านั้น มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งพุ่งออกมาจากตัวเรา มันจะเกิดอาการรู้สึกเงียบ เบิดโตตั้งแต่หัวลงตีนตั้งแต่ตีนขึ้นหัวเงียบ บุเดียวเห็นเจ้าของดุ้งออกไป เป็นอีกคนหนึ่ง คนหนึ่งนอนอยู่นี่ อีกคนหนึ่งเราแท้ๆนะมันเดินไปนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ใหม่ๆก็กลัวว่าจะตายกลัวมันจะไม่กลับมา ก็จะตกใจ แล้วมันก็จะหายไปอีกหลายเดือน อยากเห็นอีกเด้ก็บ่เห็นละบาดนี่ กะเบิ่งอยู่หันละ วันดีคืนดีเศร้าอยากเห็นพุ่นละ หากจ้องดูลมหายใจก็จะเห็นอีก นานเข้าก็จะชำนาญที่นี่เป็นของเล่น ว่าแต่คำอย่างนอนเราได้เพิ่นน่ะคันเพิ่นเป็นแน่จังหน่อย มอเป็นนอนทิ่มซื่อๆนอนไปเที่ยวเล่น ที่เขาสอนกันเรื่องมโนมยิทธิอธิสมานกายอะไรต่างๆไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดเลยล่ะ เป็นของปุถุชนธรรมดานี่ก็ทำได้ทำจริงๆเถอะนะ โอ้อานาปานสติมีลูกเล่นแพรวๆปรับอย่างไรก็ได้ทำให้กายเย็นก็ได้ทำให้กายร้อนก็ได้หวัดไอ สบายมากนอกจากใช้หลอดลมมากๆอย่างนี้ยังไม่จะไอ เรื่องหวัดนี่ไม่มีปัญหา ทำให้จุลินทรีย์เยิมต่างๆมันตายไปในอุณหภูมิของเรานี่ก็ได้ เฮ็ดดีๆได้ว่ามันแนวมาเฮ็ดเล่นปานใดเด้แนวม่วนนี่นี่แนวนี่จังพามาเฮ็ดนี่ แต่ว่ามันจับ กันไปเบิ่งบ่ได้เพียงแต่จับเข้าหยั่นใส่เท่านั้น ทีนี้ก็ดู มันเข้าดูมันออกสร้างสติตรงที่มันสัมผัสแต่ถ้าบางคนมันอาจจะเร็วเกินไปอีกแบบหนึ่ง มันจะเย็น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 เต็มหมดทั้งตัวรู้สึกตัวใหญ่ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อมันรู้สึกตัวข้างนี้ขนลุกขนพองเข้าอีกหน่อยน้ำตาไหลน้ำตาร่วงตัวโยกตัวคลอนตัวเล็กตัวใหญ่หลังเธอตัวแหนนอิ่งติ้งบาดในปานผู้ใดเอาหวายมาขันผล ช่างหัวมันเถอะดูมันไป สัมผัสจุดเดียวรู้จุดเดียวตรงนั้นก็ได้ ต่อมามันก็จะค่อยๆคลายออก ยิ่งถ้ามันเกิดมีอะไร สะดุด นั่งไปมันกำลังอิ่มโพลงอยู่มีอะไรขึ้นมาถ้าอยู่ในป่านะ ได้ยินเสียงเดินกึกกึกกักกักเสียงร้องโหยหวนคือผีแต่บ่เคยเห็นผีจักเทื่อนึง ตัวนี้ยิ่งตัวใหญ่ขึ้นอีก มันไม่เป็นไหนตัวเรานี่จะรู้สึกใหญ่มากเลย นิ้วมือเท่าแขนนี่ ทีนี้จะเกิดแสงสปาร์ค เขียวปลื้อเลยภาพ